ไหม เดี๋ยวขอไป research ก่อนนะอุ้ยต้นไม้โตแหละเฮ้ยโตเร็วมากเลยอะ อืมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องขุดทิ้งเพราะมันเป็นทราย ข้าไม่ชอบทรายเพราะมันร่วนและหยาบ อืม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 ปลูกเดี๋ยวนะเมล็ด เมล็ดพันธุ์รากเราเหลืออีกเท่าไหร่วะ อ่าหนึ่งสองสามตรงนี้ปลูกจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าเอ้ยสี่เม็ดเลยนี่ว่าเฮ้ยครบแถวพอดีอุ้ยโตอีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ รดน้ำหนึ่งสองสามสี่สวย ถ้าปักท้อแสดงว่าต้นไม้ก็ไม่โตดิอุ้ย อืมเกือบไปแล้ว ต้นไม้เกือบแตกอืมอืม อืม ฮึบโอเค เอ๊ะแต่น้ำมันลดแค่รอบเดียวอ่ะ อันนี้เมล็ดเราได้เมล็ดมาเยอะมากเลยทิวลิปส่องแสงสว่าง อืม โอเค เอ๊ะเราต้องลดปะ อ๋อต้องลดโอเคปลูกใหม่ทุกครั้งก็ต้องลดทุกครั้งเนาะ แล้วเราต้องลดทุกเช้าปะ <laughs> ไม่รู้นี่ปลูกรอบเดียวแล้วก็ทิ้งเลยอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ปลูกเม็ด hard berry อีกสี่เม็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใครทักอะไรมา wait a minute หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ แป๊บหนึ่งนะมีคนทักเอ่อ stream มา <laughs> ตอบกลับแป๊บหนึ่ง ไอ อืม เม็ดพริก มันชื่อเม็ดพริกไทยป่าวะเออเม็ดพริกไทยระเบิด เม็ดพริกไทยระเบิด ปึ๊บปึ๊บ สี่ ต้นไม้โตไวมาก ดีถือว่าเป็นของที่ดี เอ้ยน้ำหมด เราจะสามารถแบบขุดน้ำมาไว้ใกล้บ้านอย่างนี้ได้ปะมันขุดน้ำได้ปะ เพราะมันไกลมากอะการที่เราจะทำฟาร์มแบบ ระยะไกลอะลำบากลำบาก มันขุดน้ำได้ใช่ไหม ขุดไม่ได้ แล้วก็ต้องตักน้ำจากตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบน ไอ้ ว้า ไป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  รดน้ำปึ๊บเฮ้ยอ่าปึ๊บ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 โอเคโอ้ต้นไม้โตเร็วมากอะ่ะ เฮ้ยเอาปิดทางซะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวขอขุดอีกอันหนึ่งแล้วกันมันก็ปิดทางเหมือนกันนะ ทางเข้าบ้านเรามันน่าจะแบบดีกว่านี้นะเอาจริงๆอะ อืมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแต่งด้วยหญ้าสีเขียวด้วย อืมที่ pickaxe ก็แตก ตอนนี้แร่เผาเสร็จยังว่า อืมเฮ้ยเราได้ของดีมาอยู่ ปึ๊บเก็บลงด่วน นะฮะเอ้ยดีดีมากดีมากดีมากโคตรชอบเลยระบบเก็บลงด่วนเนี่ย ตอนนี้ไมซีเลียมเนาะ บล็อกอยู่ตรงนี้โอเคเก็บ ส่วนประตูเอาประตูเก็บไว้ในกล่องบล็อกแล้วกันปั๊บ โอเค อันนี้แร่เนาะโอ้แร่เผาเรียบร้อยแล้วอันนี้ กูจะได้มา เฮ้ยคราฟได้หมดแล้ว โต๊ะทำงานปศุสัตว์เราก็คราฟไปแล้วใช่ปะ อ่าอันนี้คราฟแล้วคราฟแล้วอุ้ยโต๊ะทำงานทองแดง คราฟเลยได้อะไรมั่ง โป๊ะไหนดูสิ อืม เฮ้ย นี่คราฟของได้เยอะเลยอ่ะ อ๋อมันเป็นเลเวล ตะเกียงเล็กส่องสว่าง สำหรับติดเข็มขัด ไอเทมเลเวลสอง แหล่งกำเนิดแสงแผ่วๆสำหรับติดเข็มขัดเรามีเข็มขัดเหรอ เป็นของใส่ใช่ไหม น่าจะเป็นของใส่มั้ง อ๋อสล็อตตะเกียงใช่สลามสามแท่งทองแดงสามเอามาเลย ใส่ตัวใช่ปะนั่น อุ้ยจริงด้วย อุ้ยเรืองแสงสวย ดีมาก อ๋อ ฐานทัพอ๋อ เอ้ยเอออันนี้คราฟได้นี่ว่ะ ต่อไปโต๊ะช่างไม้ กำแพงทาสีได้ เตียงทาสีได้ โต๊ะช่างไม้โต๊ะทำงานกระจกโต๊ะทำงานช่างทาสีของแต่งบ้านโอเค อันนี้โอ้มยังไงเครื่องฟักไข่ แม่ เห็นนะเตาเผากระจกเปลี่ยนก้อนทรายใดๆก็ได้เป็นกระจก แต่ว่า อืม ตอนนี้ที่ต้องการใช่ไหม โอ้ นี่เลย pickaxe ทองแดง สวยงั้นอัปเกรดอุปกรณ์ให้เป็นทองแดงทั้งหมดก่อน โอเค เรียบร้อยเหลือสามสิบสามก้อน ตอนนี้สถานีเก็บกู้และซ่อมแซมเรายังไม่มีเนาะขอลองดูก่อน เฮ้ยอูขุดเร็วมากอะ่ะ อืม โอเค ก็ถือว่าโอเคเลย งั้นเดี๋ยวเอาสถานีซ่อมแซมไว้ตรงนี้ก่อน ปุ๊บ อืม มันคืออะไรวะ อ่ะลองดูสิ เก็บกู้คือ เก็บกู้เครื่องมืออาวุธและอุปกรณ์เพื่อรับเศษชิ้นส่วนและวัสดุประดิษฐ์คืน ส่วนไอเทมและความทนทานเหลือน้อย จะให้วัสดุที่คืนไปน้อยด้วย กดเพื่อซ่อมแซม เสริมกำลังคืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อ๋อ เออนะ แป๊บนึง ก็นี้เหรอ อ๋อ ใช้ใส่ชิ้นส่วน อันนี้ อ๋อ เหมือน enchant แล้วก็ต้องใช้ใส่ชิ้นส่วนแล้วก็ของชิ้นนั้นๆ อันนี้ซ่อมของก็ต้องใช้ใส่ชิ้นส่วนเนาะ โอเค เข้าใจละ ส่วน การเก็บกู้นี่คือเหมือน ถ้ามันพังเนาะ เออ แต่คำถามคือถ้าสมมติเราจะคราฟของอะ มันจะคราฟดาบยังไง แบบ เออ หนึ่งนะ ถ้าได้อาหาร เอาเส้นใยยังไม่พอเนาะ ถ้าจะคราฟดาบนี่แหละ มันต้องคราฟยังไง หรือมันอาจจะมีโต๊ะเอาไว้คราฟดาบหรือเปล่า อืม กระเป๋า สวย เอากระเป๋ามา ฮ่า โห สล็อตเพิ่มขึ้นเยอะเลยอะ ว้า ตอนนี้เราคราฟอะไรได้มั่งนะ คราฟนี่ไป คราฟนี่ไป ตกปลาเหรอ อืม อ่ะ เอามาก็ได้ เอาที่ตกปลามา โอเค เอาที่ตกปลามาเสร็จปุ๊บ ตอนนี้อุปกรณ์เราเป็นทองแดงหมดละ โต๊ะช่างไม้ แต่ตอนนี้เตาหลอมราง รางรถไฟ ทั่งทองแดง เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ อืม อ๋อ ปกติถ้าเป็นธรรมดามันจะต้องตรงนี้ แต่ถ้าเป็นทั่งทองแดงก็คือมันจะ เฮ้ย อิเล็กทรอนิกส์คืออะไรอะ อิเล็กทรอนิกส์และแผงวงจร อ่ะ โอเค เอามา โอเค เตา อ่ะ เตานี้มาด้วย เตาเผากระจกก็เอามา วิทองแดงหมด เดี๋ยวต้องไปขุดทองแดง อ๋อ ตอนนี้ที่มีคือ ทั่งทองแดง ทั่งทองแดง แสดงว่า มันก็ต้องมีทั่งชนิดอื่นด้วยที่ไม่ใช่ทองแดงใช่ปะ งั้นแสดงว่าเราก็ต้องตั้งเป็นแถวเหมือนกัน โอเค เข้าใจละ อืม ปักทอสเลยนี่ โอเค อื้อหื ม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ปรับก่อน โอเค ฮึบ ทั่งทองแดง อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นโต๊ะอิเล็กทรอนิกส์ ก็วางตรงนี้ โอเค แปะ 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 อืม อ่ะ ขุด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 โอ้ยนู่นไงเน้นทองแดงอีกแหละ เออ โซนบนบ้านตรงนี้ยังไม่เคยมาสำรวจเลยนะ พูดตรง เตาเผากระจก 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 กระจกเหรอ ทราย เราใช้บล็อกทรายเนาะ แต่เหมือนบล็อกทรายแล้วก็มีเยอะเหมือนกันนะ ขอไปดูก่อน บล็อกทราย อืม นี่ไง ดีแล้วที่เก็บไว้ sand sand ชิ้นส่วนกระจก อืม เอาไปทำอะไรได้นะ เอ้ย ดูตรงนี้ก่อน สิ่งก่อสร้าง เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ปล่อยพลังงานให้สายไฟและวัตถุต่างๆด้วยกระแสไฟฟ้า โต๊ะเลื่อย เลื่อยง่ายๆ สำหรับตัดวัสดุเป็นแผ่น ต้องใช้ไฟฟ้า ใช้แร่เหล็กด้วย แท่งประจุไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟอ่อนๆ ซึ่งน้อยเกินกว่าจะให้พลังงานแก่วัตถุ แต่มีประโยชน์สำหรับการเปลี่ยนการทำงานของวงจรลอจิก คือยังไงวะ โคมไฟ ส่องสว่าง เมื่อกระแสไฟฟ้าเข้า อืม ประตูไฟฟ้า อ่ะ โอเค ตามชื่อ ลวดสายไฟ ก็คือเชื่อมเนาะ คันโยก อ่ะ ก็คือ lever สร้างกระแสไฟฟ้าจำนวนเล็กน้อยที่สามารถเปิดและปิดได้ ก็คู่กับประตูใช่ไหม อันนี้น่าใช้ได้ แผ่นกล แผ่นกลไกกด แผ่นกลไกกด สร้างกระแสไฟฟ้าเมื่อเหยียบ โอเค วงจรลอจิก กระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ ฮะ เมื่อแผงวงจรได้รับไฟฟ้า สองในสาม อินพุตเท่านั้น อืม ก็คือต้องมีจากสองแหล่งเนาะถึงจะทำงาน วงจรหน่วงเวลา ก็คือ delay เนาะ สะสมกระแสไฟฟ้าเอาไว้แล้วปล่อยออกมา โดยเว้นช่วงทุกๆ หนึ่งวินาที โอเค เข้าใจ ก็คือ delay หนึ่งวิ อันนี้คือวงจรไม้กางเขน เอ่อ อันนี้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ มีสายไฟแนวตั้งและแนวนอน แยกกัน มีประโยชน์ในการนำสายไฟข้ามกันโดยไม่มีกระแสไฟเชื่อมต่อกัน อ๋อ โอเค เข้าใจละ อ่า อ่า อันนี้เข้าใจ โอเค ส่วนตรงนี้ อืม โล่ละ อันนี้ไงดาบ ดาบที่เรามีแล้ว ธนู damage กายภาพ สามสิบถึงสามสิบหก อืม ก็โอเคนะ อืม ใช้ไม้สิบห้าเหรอ โอเค เอามาเลย ถ้าใช้ไม้สิบห้าเอามาเลย <laughs> โอเค แล้วก็โหชุดเกราะทองแดง พลังชีวิตสูงสุดสิบเจ็ด อู้ เกราะดี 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 เสื้อกันฝน เอ่อ ทำอะไรได้อะ ต้านผลลดความเร็วจากการเคลื่อนที่สลาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ เดินบนสลามเร็ว เอ่อ เออ เดินบนสลามเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ถ้าเกิดว่าใส่สองอันน่ะ ส่วนอันนี้โล่ใช่ไหม โล่ อ่ะ เอาโล่มาก่อน ยังไงก็ต้องการโล่ตอนนี้ มันต้องการโล่ ฮะ โอเค สวย ส่วนทองแดง เดี๋ยวไปขุดเพิ่ม ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บ อุ๊ย อะไรอะ แท่นละหมาด เหรอ เดี๋ยวนะ อืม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  ปักไฟก่อน อืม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  ขุดไม้ ขุดไม้ ของจำเป็น อ่ะ ขุด อุ้ย pickaxe เร็วมาก ว้าว อุ้ย เห็ด เดี๋ยวต้องเก็บเห็ด เออ เดี๋ยวเรา เราจะทำฟาร์มเห็ดนี่หว่า แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อน ตอนนี้อาหารเรายังเหลือเฟืออยู่เลย โห ได้เยอะมากอะ อุ๊ย อิง เฮ้ย ว่าแต่มันบล็อกยังไงอะ ใช้มือรอง อ๋อ มือรอง กางโล่ให้ตัวเอง ถ้ากดชิปอะ อ๋อ spacebar เข้าใจแหละ ว่าอยู่ อืม สวย หุย อ๋อ ลด damage ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แสดงว่าเราเอาไป fight กับไอตัวนั้นได้ สวย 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 ไอตัวที่ damage แรงๆอ่ะ ดีละ อุ้ย lucky ไม่ถือว่าของดีอะเนี่ย อืม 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 ฟัน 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 โอ้ยชะ โอ้ย นี่กล่องใหญ่ ไม้เท้าเรียบง่าย ไม้เท้าเรียบง่าย ไม้เท้าเรียบง่ายเวลสอง อู้ damage หกสอง หุย damage แรง damage แรงมาก โอ้โห เดี๋ยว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  damage สะใจมากอะแป๊บนึงนะ อุ้ยเฮ้ย damage โคตรแรงเฮ้ยแต่หิวข้าว กินข้าวก่อนงำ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 โอเค สวย อันนี้คืออะไร กองไฟ แท่นละหมาด อุ้ยได้เส้นใย สวยอุ้ยดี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 ขุดแร่ก่อน อืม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 อุ้ยข้างบนก็มี สำรวจข้างบนก่อน ข้างล่างสำรวจเยอะแหละ เอ่อ จึ๊บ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 โอเค สวย อุ้ย ได้แต้มขุดละ R เอ้ย อันนี้มันปรุงนี้ว่ะแต้มขุดสี่สวย แล้วก็ถ้ามันเป็นห้าใช่ไหมเอ่อ อันนี้คืออะไรอะโลหะผสมซ่อมแซมตัวเองได้ เมื่อเครื่องผมคุณได้รับความทนทานบวกสองอ๋อ หน่วย เมื่อทำลายกำแพงที่มีแพร่อยู่ อ๋อ เหมือนฮิวตัวเอง ถ้าขุดแร่ นักขุดเหมืองมือหนึ่ง มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้แร่เพิ่มจากอีก จากกำแพงที่มีแร่อยู่ เอาอะไรดีวะ ที่ขุดฮิว กับ อันนี้ อืม นั่นสิ จะเอาอะไรดีวะ ระหว่างฮิวกับได้แร่เพิ่ม ระหว่าง mending เออ ถ้าพูดถึง Minecraft มันก็คือ mending แหละ เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ พลังชีวิตสูงสุดจาก damage เพิ่มขึ้นและการอิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ skill ของอาหารเหรอ อืม ไม่ดีนะ ดีมากเลยอ่ะโอ้ยแต่แป๊บเดียวที่ขุดก็จะพังแล้วเนาะ ต้องขุดแร่ตลอดเลย เฮ้ย แต่มันมีแร่ก้อนใหญ่ตะกี้แล้วมันบอกมีสว่านใช่ป่ะ ถ้าเราไปขุดอ่ะ เราอาจจะได้แบบแร่ทีละร้อยสองร้อยเลยป่ะ อืม จิ้มเลยนี่ ขุด โอ้โห ได้ต้นไม้อีกแหละ อืม อืม ขุดต้นไม้ก็ของจำเป็น ต้องขุดไม่ไหว ต้องทำ อืมอืมอืมหืมเฮ้ยสลามอีกแหละ เฮ้ย ทำไม โอ้โห มันถึกอยู่นะ อืมโอ้ย อืมเราต้องใช้โล่บ่อยๆแหละอ๋อนี่ไง ไอไอใหญ่ๆอ่ะ มันบอกที่ขุดเรายังแข็งไม่พอใช่ป่ะ เฮ้ย สลามอีกแหละ ยังบอกน้องไม่บอสสลาม แต่มันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบตึงตังตึงตังใช่ปะเฮ้ย อะไรอะ หมวกนักผจญภัย เวลสาม การตกปลาความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ damage การขุดบวกแปด damage บวก สามจุดเก้า พลังชีวิตบวกเจ็ด เอ้ย อันนี้โอเคกว่า อันนี้ใส่ก่อน ใส่อันนี้ไปก่อน ส่วนหมวกตัวนี้เก็บไว้ เราต้องมีพื้นที่ตั้งสว่านเพื่อใช้การสิ่งนี้ เออ ขุดไม่ได้จริงๆไง เดี๋ยวนะ สว่านเหรอ สว่าน สว่าน สว่านดีครับ คนเลวมาละครับ อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ๊ย อุ้ย แป๊บนึง หืม เอ็งนี่แม่ง กินข้าวก่อน ได้อะไรมาตะเกีย สร้อยคอกางเขนทองแดง เลเวล โอกาสจะคิด สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย จะใส่ได้นี่ว่ะ ใส่ได้ใช่ปะ ไอ้ โอ้ย ของเราเริ่มฟูแล้วว่ะ ขนมสัตว์เลี้ยงอัดเม็ด ให้สัตว์เลี้ยงที่ติดตั้ง แต่เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยง หรือว่าไข่ตะกี้ เฮ้ย งั้น แสดงว่าไข่ตะเกีย มันมีเครื่องฟักใช่ปะ เราก็ต้องทำเครื่องฟัก เดี๋ยวเราทำเครื่องฟักดีกว่า อืม โอเค แต่ตอนนี้ ฟา ฟาร์ม ฟาร์มของเรื่อยๆ แล้วก็สำรวจ สำรวจ วี อาร์ เดี๋ยวนักสำรวจ แต่จริงๆก็อยากขุดแร่เหมือนกันนะ แต่ขอสำรวจก่อน อืม แต่ว่า ถ้ามันพูดถึงสว่านใช่ไหม มันก็ต้องใช้ไฟฟ้า แสดงว่าเราก็เริ่มมาถูกทางแหละ ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย อืม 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 มาดิ อืม อืม หูย โลกโคตรดีอ่ะ เฮ้ย กางเกงพราน พลังชีวิตสูงสุดบวก เก้า เกราะบวกหก โอกาสขี่บวกเจ็ด อืม อันนี้ดีกว่า ใส่ไป อ่า ส่วนอันนี้เก็บไว้ อุ้ย โอ้โห ที่ขุดเยอะมากอะ ที่แบบขุด อุ้ย อื้อหือ เห็ด เห็ดแล้ว เห็ดยักษ์ จิ้ม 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 เฮ้ย ทำไมเราไม่ใช้ อ้าว นี่ไงแรงใช่ปะ เจ็ดเอ็ด อืม อืม โอ้ย ตีระยะไกลก็โอเคนะ ไม่แย่ เอ้า อืม อู้ อืม โอ้ย ได้เห็ดเยอะมากเลย สวย ครับ วับ สวย very good อืม ตอนนี้ขอขุดดินปุ๊บ ขุดปุ๊บ ขุด เอ้ย อย่าบังสิลูก การ์ดออราเคิล รัศมี แข อะไร มาเร็ว มาเร็ว อุ้ย เห็ดซิ่ง แต่สุดท้าย การฟันก็เร็วกว่าอยู่ดีเนาะ damage มันเยอะกว่า เอ้ย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่แค่ว่ามันรัวกว่า เพราะว่าอันนี้มันช้าฮะ กว่าจะไล่ได้ แต่ระยะไกลก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ ไม้ ผ่านไม้ก็ต้องฟันไม้ แต่จริงๆแล้วก็มีฟาร์มต้นไม้อยู่แล้วเราจะฟันทำไมนะ ตอนนี้มีเท่าไหร่ละสามร้อยก็ ก็ได้อยู่นะก็ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอะไรเนี่ยพูดกับตัวเอง เออพูดเองตอบเองก็งงงงตัวเองเหมือนกันปึ๊บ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 คนอะไร ฟันต้นไม้ต่อ อืมอืมอืมโอเคขุดจึ๊บ ไม่ได้อะไร นอกจากต้นไม้เหมือนเดิมอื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 ม ฟันเอ้ยเห็ดซิ่ง ลืมใช้โล่อีกแหละ โล่อ้าว ว้าว้า ว้า โอ้แร่ อุ้ย แหล่งแร่ชั้นดีแป๊บนึงนะ โอ้ตรงนี้ก็แร่เดี๋ยวขอขุดก่อนช่วงนี้เราขาดแคลนทองแดงเนาะ เราเข้าสู่ยุคสำริดแหละยุคทองแดงเพราะว่าเหมือนแบบ เขาเรียกไงดี เราเข้าสู่ยุคทองแดงเพราะว่าโต๊ะคราฟทองแดงเรากำเนิดเกิดขึ้นแหละเฮ้ยกดผิด นะ ไข่พักดี ฟักได้อู้เฮ้ยน้ำยาผิวศิลาเกาะบวกสามสี่การ์ดออราเคิลรัศมี การ์ดขัดวินขอบทอง ดูเหมือนจะมีเป็นชุดอืมน่าจะเก็บอะไรสักอย่างอะไม่รู้อะ อ่าขุดก่อนนี่ อี แร่ โคตรอยากได้แร่ แต่จริงๆไอ้แร่ก้อนใหญ่ตะเกียก็น่าสนใจนะ เอ้ย ทอชหมดรู้แล้วทำไมต้องใช้ไม้ เฮ้ย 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 น่ะฟัน มันจะฟันมันต้องการแล้วโอ้ย โอ้ยศูนย์รวมแร่แป๊บนึงแป๊บนึงฟาร์มของก่อน อืม โอ้ยเยอะมากโอ้ข้างบนก็มีที่ขุดอีก โอ้เยอะมากอ่ะ โอ้ย เห็นแล้วหิว เห็นแล้วหิว อืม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  หนังสือแห่งความมืดคืออะไรอ่ะ หนังสือแห่งความมืดเวล item เวลสอง mana ที่ใช้สามสิบใช้ออกคำสั่งลูกสมุนการใช้งานลองอัญเชิญลูกสมุนค้างคาวโจมตี โอ้ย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 เฮ้ย damage เท่าไหร่นะ สามสามถึงสามเก้าใช้แทนโล่เหรอ เวลสองใช้ mana สามสิบ ใช้ไงอ่ะใช้งี้ก็ได้อ่ะ ฉันยังไม่มีลูกสมุนให้ออกคำสั่งอ่ะนี่นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยไปโจมตีมันอือ เฮ้ย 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 หุย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยแต่มันใช้แทนโล่ไม่ได้อะเอาเป็นสล็อตมือสำรอง ก็ไม่ได้ฮะ อ่า ธนูเหรอ อาวุธโคตรดีอ่ะอันนี้เจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งว่ะ แต่ว่ามันอยู่ได้ อ๋อโอเค อ๋อเฮ้ยมานาเราก็รีเรื่อยๆไม่ซีเลยเฮ้ยถือว่าอย่างอุ้ยระเบิดนี่ว่ะ กิ้งนี่ ตุ่ม สวย very